เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ วันนี้เราก็จะมาวางเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ให้กับรถ Isuzu All New ครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เพลาลอยพงทองครับ โอ้โห แน่นอนครับ สวยงามพระราม8จัดให้ครับ อยากได้เพลาลอยเอาไปแบกน้ำหนักที่ 5 ตันครับ แหนบเราใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 5 แผ่นนะครับ แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ เติมแหนบ2งอข้างละ 1 เปลี่ยนตรงเตงบูทเหล็กเป็น 6 นิ้วนะครับ เพื่อยืดหยุ่นในการรับน้ำหนักได้มากขึ้น แหนบเป็นทรงตรงนะครับ ลูกค้าเจาะย้ายหูแหนบมาแล้ว นะฮะ เจาะย้ายหูแหนบมาแล้วด้วย ก็ใช้ตรงเตงให้สูงขึ้นนิดนึง เพื่อจะยืดช่วงนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้แบกน้ำหนักได้สบายๆรถลูกค้ามีอาการนั่งเพลามานะครับ ก็ต้องใช้แหนบเยอะนิดนึงนะฮะ สวยงามครับ Isuzu All New ครับ สายแบกเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ใส่เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมนะครับ เพื่อจะเชื่อมขา รับเพลา ประมาณนี้ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เพลาลอยพงทองโอ้โห เฟืองเดิมนะครับ ชนเฟืองเดิมได้เลย นี่ฮะสวยๆลำนี้ไม่มี ABS ครับ เพลาลอยที่ไม่มี ABS เพลาลอยพงทองครับ สวยแข็งแรงแน่นอน เดี๋ยวจัดเสร็จ เดี๋ยวลองแบกให้ดู <laughs> ทรงจะเป็นยังไงก็คือทรงก็ไม่ได้เตี้ยอะไรนะครับ ก็ เพราะว่าลูกค้าเจาะย้ายหูแหนบมาแล้ว แล้วก็อยากจะเน้นเอาไปแบกน้ำหนักที่ 5 ตันนะครับแหนบ 20 มิลข้างละ 5 แผ่นของลูกค้าเนี่ยมีแหนบมาแล้วนะครับ เราจะตัด แหนบด้านหน้าให้เยอะนิดนึง เพื่อจะให้หัวแหนบไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ตัดประมาณระดับนี้ สวยงามและแข็งแรงแน่นอนเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ หัวยาวน็อตใหญ่ก็ดีนะครับ น็อตเขาแข็งแรงน็อตก็ตัวใหญ่นะครับ น่าจะเป็นแกน 16 มิล ตัวใหญ่มาก ใช้กระทะของบอยขอบ 14 นะครับ นี่ก็คือกระทะเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่กระทะของบอยครับ ขอบ 14 สวยวิ้งวิ้ง แจ่มไปเลย สวยงาม อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับลำนี้วางเพลาลอย1ลำนะฮะเมื่อเช้าทำแหนบเสร็จไปแล้ว1คันนะครับ